ต่อเลยค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ วันนี้ก็เป็น EP แรกนะครับผม
ค่ะ
ไม่มีอะไรจะพูดเลยอะแบบ ตื้นตันตื้นตันดีใจมากๆเลยครับ
อืมอืม ค่ะคู่เราความพิเศษของคู่เราวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ EP 1 จะได้ดูอะไรบ้าง
ความพิเศษ ก็ EP แรกนะครับเราได้เจอกันแล้วนะครับ แล้วก็ฝากติดตามต่อไปว่าเราจะแบบมีอะไรที่มาให้เจอกันอีก แล้วก็มีอะไรจะสานสัมพันธ์ต่อไปครับ มาดูว่าความรักของเราเป็นยังไงนะครับ ผมรอติดตามด้วยนะครับ
ไปตามด้วยนะครับ
ค่ะอาปิงค่ะเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่แบบคู่กับพี่มีนเป็นยังไงบ้างพี่มีนเขาช่วยเราเยอะด้วยเรื่องนี้
โอ้ก่อนอื่นแบบปิงแบบรู้สึกแบบดีใจมากที่แบบปิงได้มาเล่นกับพี่มีนอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนพี่มีนเขาก็แบบมีผลงานมาก่อนแต่ว่าเราก็แบบคือใหม่มากๆเลยเงี้ยก็แบบ เกรงใจเขาแบบเราแบบจะเล่นได้เท่าเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยแรกๆก็กังวลครับแต่ว่าพี่มีนคือเขาจะแบบช่วยเราตลอดแบบเห็นเราแบบติดขัดอะไรนิดหน่อยเขาก็จะแบบช่วยเราเลยครับแบบเข้ามาหาเราเลยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบผมแบบ ผ่อนคลายมากขึ้นเป็นตัวเองได้มากขึ้น
อืม
พี่มีนเขาช่วยเยอะจริงๆครับดีมากครับ
เออ อ่ะอีกคู่หนึ่งค่ะคู่ daddy
ครับ
เอาเลย
ครับผมก็ วันนี้ EP แรกนะครับ ก็ฝากคู่สิบปกรณ์เจ้าน่านไว้ด้วยนะครับ รักคู่ลูกๆยังไงแล้วก็อย่าลืมรักคู่สิบปกรณ์เจ้าน่านคู่พ่อพ่อด้วยนะครับ
ก็อยากฝากไว้ว่าคู่พ่อพ่อเนี่ยมันเป็นตัวแทนของ
อืม
Modern Family นะสังคมแบบครอบครัวในสังคมยุคใหม่ ไม่ได้จำเป็นต้องมีแค่พ่อกับแม่แล้วก็ลูกนะ พ่อกับพ่อแล้วก็ลูกก็สามารถเป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้ เราก็จะได้ดูกันในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อืมค่ะพูดถึงบรรยากาศวันนี้นึงแฟนคลับมาดูด้วย
โอ้รู้สึกว่า ตื้นตันใจมากได้รับการแบบกระแสตอบรับที่อบอุ่นมาก
ตื้นตัน เนาะปลื้มมาก
แล้วก็ดีใจมากครับ
อืมค่ะ
แบบพี่มีนบอกกับผมเลยว่าแบบโหแบบไม่คิดว่าแบบคนจะแบบมาเยอะขนาดเนี้ยผมก็แบบดีใจมากพี่มีนก็แบบดีใจมาก
อืมพูดถึงผู้กำกับนิดนึงพี่บอย
ผู้กำกับพี่น็อปครับพี่น็อปเป็นผู้กำกับที่ ชิลชิลมากเลยเขาเป็นคนที่ แบบยังไงอะ nice กับเรามากในการทำงานเรา
ใช่
มันทำให้เราแบบทำงานแบบไม่เครียดแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอันไหนแบบค่อยๆปรับได้ก็ปรับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบชิลมากเลยครับ
อืมค่ะความพิเศษอ่ะเอาเลย
พี่น้องเขาแบบ อ๋ออ๋ออ๋อต่อต่อ
เอาแย่งกันพูดแย่งกันพูด
จะพูดอะไรพี่มี
ไม่พี่น้องเขาก็แบบใจดีอะครับแบบเขาก็แบบตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยแบบคอยแบบเล่นมุกเล่นอะไรกันแซวๆกันขำๆอยู่ตลอดเลย
น่ารักน่ารัก ถึงจะแป๊ก
ครับ
เล่นมุกถึงจะแป๊ก
แต่ก็ยังเล่นอยู่
แต่ก็ยังเล่นอยู่นะ
ฉาก love scene เป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้พี่น้องบอกปากเปื่อยไปเลย
อ๋อไม่นั้นพูดคุยกันเยอะฮะคุยกันเลยปากเลย
ปากเปื่อย ปากเปื่อยกินน้ำ
พูดเยอะปากเปื่อย
ไอ้ต้องติดตามต้องติดตามครับเรื่องนี้ว่าแบบจะเยอะขนาดไหน
อืม ค่ะ
ต้องดูเวอร์ชัน uncut คอยติดตาม uncut ครับผม
ทาง
ว่าจะแบบ ขนาดไหนนะ
ยังไงใช่ไหม
เออ
พูดเองยังเขินเองเลยอะ เขิน
ค่ะคู่นี้เห็นว่าดราม่าเยอะมาก
อ๋อคู่นี้เป็น part ดราม่าหน่อยก็จะแบบว่า ยังไงดีอะครบทุกรสครับทั้งแบบว่า
ความรักความสุขความเศร้า
รักความสุขความเศร้า
ครอบครัว
มาหมด
กุ๊กกิ๊กอะไรมีหมดเลยใช่
ค่ะเป็นเรื่องแรกของ
เป็นเรื่องแรกของอาร์มครับผมก็ หนักใจมากหนักใจมากครับที่มาเล่นแต่ก็รู้สึกในความหนักใจก็ยังมีความเบาใจลงอยู่บ้างเพราะว่ามีพี่พอร์ชมาอยู่ข้างๆอันนี้คือสาเหตุสำคัญเลยที่รับเล่นเรื่องนี้ครับผม
เออพี่พอมีส่วนช่วยกับอาร์ม
ก็ช่วย ติวเขาอะเพราะอยู่บ้านเดียวกันอย่างนี้ก็ ลองซ้อมบทได้ลองช่วยกันวิเคราะห์บทว่าตอนเนี้ย เขารู้สึกยังไง ซีนนี้มันมีอารมณ์ไหนบ้างเขาจะบอกว่าเจ้าน่านเนี่ยโหในหนึ่งซีนเนี่ยมีครบทุกอารมณ์ทั้งโกรธทั้งเศร้าทั้งรักรวมอยู่ในคนนี้หมดเลยเพราะบทเขายากมากจริง
หลายมิติมากในหนึ่งซีน
เออสิ้นอารมณ์
ค่ะแล้วคู่หลักเราเป็นยังไงบ้างของความรักของความรัก
ของความรักก็จะ มีอุปสรรคไหมก็มีบ้างครับมีบ้างมีแบบไม่เข้าใจกันบ้าง แรกๆครับแต่ก็ จะมี ยังไงอ่ะ
แต่สุดท้ายก็คือแบบทุกอย่างคือผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ
เออ ผ่านไปด้วยใช่แบบเต็มที่เหมือนกันครับทำเต็มที่
ใช่ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ไม่ spoil เยอะนะครับ
ๆไม่ spoil ไม่ spoil
อ่ะโอเคให้ฝากเลยค่ะฝากถึงความแบบความสนุกเข้มข้นครบรส
ครับ
ครับก็
อ่า
เนี่ยโอเคครับผมก็อย่าลืมติดตามนะครับซีรีส์เรื่องอัยย์หลงไน๋นะครับผมทุกวันจันทร์5 ทุ่มนะครับที่ช่อง3กด33ครับผม
ครับ
ทางออนไลน์นะครับทางแอปไอฉีนะครับ
เวลา 5 ทุ่มครึ่ง
เวลา
เอ้ยไอซี
ห้าทุ่มครึ่งครับ
แล้วก็ uncut version
uncut version ก็ในไอชีครับแล้วก็มี
ไอชี
iq.com ครับผม
อ่ะ
เชิญพูด
ครบถ้วนครบถ้วนครบถ้วน
ช่วยกันช่วยกัน
ฝั่งนู้นจะสัมภาษณ์ต่อ
เมื่อกี้เห็นพี่พรบอกว่าไม่ spoil แต่เราอยากให้ spoil แบบที่ไม่หลุด spoil ให้ทุกคนฟัง
แบบ spoil แบบที่ไม่ spoil เลย
ใช่ ทุกคนฝากคนละหนึ่งประโยค
อ๋อ
spoil แบบไม่ spoil
คนละหนึ่งประโยค
spoil แบบไม่ spoil ก็เอาเป็นผมจะนึกถึงตอนดู trailer นะจะนึกถึงคนนี้ตลอดว่าคนที่เลี้ยงอะไรนะ
คนที่เลี้ยงไอมา มันเลวขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะประมาณนี้
แล้วพี่ยามพี่ยาม
ของผมนะ
ไอ้อาร์มตอบแล้ว
ของผมของพอสนะก็จะเป็นว่า
อาร์มตอบแล้ว
อะไรดีอ่ะแกต้องกลับไทยกับพ่อเดี๋ยวนี้
อืม ครับก็สำหรับผมนะครับ เป็ดเหลืองแล้วนะฮะ
โอ้โห
โอ้
เป็ดเหลืองเจ้าเป็ดเหลือง
ของผมก็ตรงตัวเลยครับก็คุณเอเร่ครับ
พูดบ่อยใช่ไหม
คุณนายเรศคุณนาย
คุณไอเรศ
พูดบ่อยมากเอเร่
เรศ
ได้อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
นะ
ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอ insert นิดนึงนะคะ